จะเป็นยังไงถ้าพวกเราชาว Among Us กลายเป็นเจ้าคอยาว และนี่คือความฮาที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพราะว่าไม่ว่าจะเดินไปไหนคอก็ทะลุจนเพื่อนเห็นไปหมด คราวนี้ฆาตกรต้องลำบากใจแน่ๆ จะฆ่าได้ไหม หรือลูกเรือจะมีชะตากรรมแบบไหนบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เฮ้ยหวัดด
เฮ้ย สีวัสดี
หวัดดีทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมคอมันยาวขนาดนั้นน่ะ
เอ้ยสวัสดี สวัสดี เฮ้ย
มันคือพลังแห่งการตีพ่อตีแม่ยังไงล่ะ
นาย นายนาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคอตีแล้ว
เอางี้ใครคอยาวที่สุดคนนั้นชนะเอาเหมือนเหมือนคอฉันหยุดการเจริญเติบโตแล้ว
<laughs> ไปกันยาวแค่นี้เองเหรอ
ไว้แกน่ะ มันคนชั้นต่ำ
เว้ยฉันไม่ได้ชั้นต่ำฉันคือชนชั้นเตี้ยแหมไอ้ปางแกแกไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันเลยแม้แต่น้อยว่าไง
ทำไมไม่ได้ยินอะไรเลยอะพูดดังๆหน่อยมันห่าง
เออ
พี่โมยืนยืนอยู่เฉยๆนะ
พูดดังๆอ่า
พี่โม
ตัวอย่างสั้นเลยดูดิ
โอ้โห ซึ่งในครั้งนี้นะคะเรามาในโหมดของ April Fool Day ในเกม Among Us กันค่ะ ซึ่งไอ้เจ้าคอยาวตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคต่อการเล่นเกมนี้หรือเปล่า แล้วลูกเรือเนี่ยจะสามารถหาตัวฆาตกรได้ไหม เราจะมากับสี่ role เดิมๆนะคะที่เราเคยเล่น จะมี role ไหนบ้าง เดี๋ยวพี่แป้งจะไปอธิบายในเกมแล้วกัน เอาล่ะทุกคนถ้าพร้อมแล้ว
ได้เลย
ไปกันเลยจ้า
เลย
วู้ฮู้ มาฮะถึงเวลาชู้กันอีกครั้ง ครั้งนี้ฉันเป็น crewmate ก็จริง แต่จะได้ role อะไร role ลูกเรือ แบบ normal ต้องบอกเลยนะคะว่ายานลำนี้เนี่ยเราจะมี role ทั้งหมดสี่ role ด้วยกันนะคะทุกคนหนึ่งคือ role นักวิทยาศาสตร์ที่สามารถดูชีพจรได้ใช่ไหมที่ไหนก็ได้นะแล้วก็มี role นางฟ้าผู้พิทักษ์นะคะที่ถ้าตายเป็นคนแรกเนี่ยจะสามารถปกป้องคนอื่นได้เป็น role ช่างซ่อมท่อนะคะก็คือสามารถที่เอ้ยเอ้ยพี่กิตหัวหัวแหลมจริงๆ นักซ่อมท่อเนี่ยจะสามารถมุดท่อได้นะคะทุกคนและ role ของฆาตกรก็คือแปลงร่างได้นะตอนนี้จะมีฆาตกรแค่คนเดียวเพราะว่าเราเล่นกันแปดคนเนาะเดี๋ยวไปยิงจรวดก่อนดีกว่าเอ้ยจุ๊บแจงหัวแหลมฉันเราเนี่ยฉันเดินกลับมาพี่โมกับจุ๊บแจงตอนนี้อยู่ด้วยกันนะครับ ฉันยิงก่อนปั๊บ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 จุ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 ๊บโอเคยิงไปเรื่อยๆฮะยิงไปเรื่อยๆฮะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า Among Us เนี่ยการยิงแบบนี้นะคะมันเป็นอะไรที่สุ่มเสี่ยงมากเพราะว่าฆาตกรคอยาวอาจเดินมาด้วยกันก็ได้นะโอ้โห พี่ไม้ยังกับถั่วฝักยาวเลยยาวมาก เอาละตอนนี้ฉันเห็นหัวของพี่ชาโมแหลม หัวของพี่ชาโมแหลมออกมาแบบแหลม แหลมมาก ต่อสายไฟรอ เฮ้ย ให้ตายเถอะตอนนี้มีการ ซาโบกันเกิดขึ้นนะ การซาโบในครั้งนี้เราสามารถมองได้ไหมว่าใครอยู่ตรงนั้นมองไม่ได้ครับพี่ชาโมมาสมทบตรงนี้นะครับผม มีเอ่อป๊อปโมฮอคนะฮะป๊อปโมฮอคเดินขึ้นไปด้านบนครับ แล้วตอนนี้ทุกคนกำลัง เฮ้ย เฮ้ย ถามจริงหัวโผล่แบบรุนแรงมาก
ไอ้บางเขาหัวโผล่อะ
ไอ้บาง
อะไร
เห็นว่าอกอาจเกินอ่ะ คือรู้ตัวไหมว่าหัวมันโผล่ออกมา
ไม่ใช่หนู หนูโดนปลอมตัว
ไม่ใช่ก็มาแล้ว
เฮ้ยคนปลอมตัวอ่ะมีคนปลอมตัวหรือเปล่า
อ่ะอยู่ตรงไหนไอ้ปังอยู่ตรงไหน
หนูอยู่นู่นเลยฝั่งซ้ายสุดเลยยังไม่ได้มาเลย
เอาแล้วปังบอกไม่ได้อยู่ตรงไหนคืออะไรไม่ได้อยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้โห
ตรงไหนอะไรพูดถึงตรงไหนกันเนี่ย
จะบอกว่าเขาเดินกันมาเป็นกลุ่ม
คือทุกคนอะรวมใจกันไปซ่อม ออกซิเจนด้านล่างครับ แล้วข้างบนเนี่ยมีพี่ไม้เพราะฉันเห็นหัวพี่ไม้แหลมออกมานิดหน่อย แล้วอยู่ดีๆไอ้ปางอยู่ฝั่งขวามือถัดจากพี่ไม้นิดหน่อย
ประ ประมาณประมาณหกเจ็ดคนน่ะที่เห็นน่ะ
ไม่ใช่หนูอยู่ฝั่งซ้ายไม่ได้อยู่ตรงนั้น
เมื่อกี้ฉันคิดว่าไทยมุงซะอีกแต่ไม่ใช่เลย มันคือเหล่าคอยาวที่กำลังเดินมา
ถ้าแกไม่ได้ทำแล้วแกจะรู้ได้ไงว่าเขาฆ่ากันตายฝั่งไหน
เออ
อ้าวก็มีการโหวตขึ้นมันก็ต้องมีการตายอยู่แล้ว
ไปไปไปพี่แป้งโหวตไปไอ้ปาโหวตตัวเองซะ
ไอ้ฉัน skip โหมดดีกว่า ฉันไม่เชื่อหรอกว่าจุ๊บแจงจะพูดความจริง
ฉันบริสุทธิ์ ต้องจดสคริปต์ให้ตัวเอง
เอาตรงไหมพวกเราพวกเราจะแบบจะมีฆาตกรคนไหนสามารถฆ่าคนโดยที่เนียนได้ไหมนะ
แป้งพี่ว่านะไปเล่นแมปที่เพดานมันสูงสูงไหม
โอเคงั้นเราเปลี่ยนเป็นแบบใหญ่ไหม
โอเคเปลี่ยนแมปใหญ่ดีกว่านะ
เพดาน เพดานโคตรต่ำแล้วฆาตกรเล่นยากสงสารเนี่ย
ตอนนี้ฉันบอกเลยว่าฉันมีฉันมีตั๋วสำหรับการซื้อชุดนิวเยียแบบเยอะมากเพราะฉันชนะทุกรอบเลย ลูกเรือในแม่เพชร โอ้ยรอบนี้เป็น scientist โอ้ยฉันสามารถดูชีพจรของใครตอนไหนก็ได้ <laughs> รู้สึกว่าฆาตกรนะคะจะประมาณสิบห้าวินะเขาจะฆ่าได้แล้วนะเพื่อนๆ แป้งเดี๋ยวแป้งจะดูว่าเขาจะฆ่าใครยังไง ฉันต้องมาซ่อมอันนี้เหรอ ฉันต้องดูก่อนสถานการณ์ พี่ป๊อปกำลังขุดทรายอยู่นะฮะ จุ๊บแจงอยู่อ้า อุกอาจ อุกอาจ มาก พี่ป๊อป ช่วยด้วย
โอ้โห
อะไรอ่ะ
เอ้ย
ตรง
ทำไม
กำลังขุด
ไหนเนี่ย
อ่ะ
ทรายอยู่เลยแล้วทำไมแบบแป้งตาย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ใครโหวตเองเปล่า
อยู่ตรงข้างบนเลยคือเริ่มต้นมาถึงอะไอตรงยานที่พังอะที่เราตกอะ
โอ้ยโอเคงั้นผมภูมิให้ได้สามคนสมนีอยู่อยู่แลบกับผมแล้วก็มีอีวาเกมเมอร์อยู่ข้างๆห้องใช่ไหมเห็นเดิน
แจงอยู่ตรงตูดพี่ชาโม่เลย
ใช่ใช่
เห็นชื่อโผล่มา
เมื่อกี้กำลังจะลูดเสาด้วยกัน
เอาเหรอ
อ้าว
อ่าใช่แต่ผม
ใช่
พี่ป๊อป
เฮ้ย
แล้วมันเหลือใครนี่
เหลืออยู่คนเดียวอ่ะ
โซฮีเปล่า
เฮ้ยเหลือพี่โซอีกแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ดิมันอาจจะมีคนปลอมตัวก็ได้มันผมจะโหวตตัวเองทำไมผมจะโหวตเพื่ออะไร
มันมีปลอมตัววะมัน
self โหวต
ได้
มีความ
เหรอ
เปล่า
ปลอมตัว
เฮ้ยมันมุกเก่าแล้วคุณ
เฮ้ย ตอนนี้พี่ป๊อปเหมือนกำลังโดนทุกคนปั่นหัวว่าเป็นฆาตกรนะคะทุกคน
Self report เหรอ
เออมันไม่มีแล้วมัน
ทำไม
เออ
มุกเก่ามากแล้วตั้งแต่ Among Us ปีไหนแล้วคุณ
เออ skip
พี่ตกใจหรือเปล่า
skip เพื่อเป็นกำลังใจให้ฆาตกรหน่อยแล้วกัน
ผม skip ให้
อ่ะหนู skip ให้หนู skip ให้อ่ะ
โหอย่าอย่าบอกว่าพอเจอนี่เต็มเลยนะบอกเลยว่าคุณมั่วคุณมั่วเลยคือ
พี่ป๊อปจะเป็นผู้โชคร้ายหรือไม่ เออยังยัง
ตอนนี้ไม่รู้
นี่อ่ะนี่
skip skip skip
ใคร
หนู
skip skip
ไม่รู้ผมผม skip ผม
skip ให
skip
้
ไม่สคริปต์แล้วนะ
ให้
คนที่โหวตผมนะขอให้ตายอย่างหมาข้างถนน
ก็ skip
เอาละฮะ ตอนนี้พวกเราต้องตามติดชีวิตของจุ๊บแจงนะคะ เพื่อที่จะดูว่าเขาจะฆ่าใครกันแน่ ฆาตกรเดี๋ยวรู้สึกจะสามสิบวินะในการที่แบบว่าจะ เออเอ้ยเขาแล้วไอ้พวกคอยาวที่สไลด์ขึ้นไปด้านบนนี่อย่างฮา เราต้องปกป้องใครสักคนหนึ่งไว้นะคะ ใครที่เดินห่างจากจุ๊บแจงอย่างเช่นพี่ชาโม่ตอนนี้ต้องปกป้องไว้ก่อน ปกป้องไว้ก่อนเลย เขาจะเป็นอะไรยังไงเราไม่สนใจแล้วปกป้องเขาไว้แล้วอ่ะ จุ๊บแจงจะฆ่าพี่ชาโมยังเอาจุ๊บพี่โมจะยืนทำมาคืออะไรไปที่อื่น มันคูดาวแล้วตอนนี้มันมันปกป้องนายไม่ได้แล้ว โอ้ยตอนนี้พวกคอยาวเข้ามาลุมนะฮะ เข้ามาลุมการทำซาโบเกิดขึ้นนะคะผม เอาละแล้วเราตามติดชีวิตจุ๊บแจงฮะ ตามไปเรื่อยๆ เขาก็สไลด์ตูดลงไปไอ้พวกนี้สไลด์ตูดลงไปยังกับอะไร ยังกับขนมปังฝรั่งเศส จุ๊บแจงเลือกที่จะฆ่าใครหรือไม่ เขากระโดดลงมาเจอไอ้ปัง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  ปังอย่าปังไม่โอ้โหปังโดนฆ่าไปแล้ว ไอ้ปังเจปกป้องปังไม่ได้ เจเป็นพี่สาวที่มันไม่ดีเอาซะเลย ไอ้ปังแปลงร่างฮะ แปลงร่างกายเป็นพี่ชาโม่ครุง พี่ชาโม่ครุงครับผม เขามาแล้วเขาจะเจอเหยื่อหรือไม่ เขาจะเจอเหยื่อหรือไม่ ยังไม่เจอใครอยู่รอบๆละแวกนี้สามสองหนึ่งโอ้ย แล้วมีคนเจอศพปังสักคน
เฮ้ย
เอ้า
อ้าว
นั่น
อัน
นอกจาก
เนี่ยปัง
นี้อันนี้ผม
พี่ตายน้องยังเอาไปด้วยเหรอ
ปังโดนแล้ว
อ่าจะบอกว่าอันนี้ผมพูให้ป๊อปได้เพราะป๊อปกระแลกนี่กำลังส่องกล้องอยู่
อ่า
ป๊อปป๊อปกับตะกิดตะตะกิดขึ้นมากดรหัสบัตรกับผมข้างๆแล้ว
อ่า
อ่า
ศพอะอยู่ข้างล่างปีนบันไดปีนปีนปีนบันไดลงไปเจอเลย
อ๋อเหรอ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครวิ่งไปก่อนหน้านี้
แจง แจงวิ่ง แจงวิ่งมาห้องข้างล่างครับอยู่ตรงไอเห็ดฟู่
ข้างล่าง ใช่สิ เพราะว่าเห็ดฟู่ตรงนั้นคือศพปางอยู่ก่อนหน้านั้นละสิ
พี่โซอ่ะอยู่ตรงที่ประชุมดังนั้นไม่ใช่ละเขาอยู่ไกลมาก
อ่า
ตอนแรกอะแจงอะเป็นคนแก้
เฮ้ย
sabotage กับพี่โมที่มันมีสัญญาณขึ้น อยู่สองคนแล้วแจงก็วิ่งลง
ใช่ข้างบน
ใช่
มา เราจะวิ่งไปทำ quest
แล้วผมก็ลงไปขุดหินข้างล่าง
คนร้ายอยู่ในกลุ่มตรงนี้แหละ
เจ้าช่วย คนร้ายคือใครกันนะ
แต่ผมดูจาก
ต้องอยู่ในกลุ่มนี้แหละ
บริบทนะผมว่าไม่พี่ชาโม่ก็จุ๊บแจงหรือเปล่า
อ้าวแล้วแจงจะไปแก้ sabotage ให้ทำไมอะ
หนึ่งในสองนั่นแหละ
อ้าวก็เพื่อความบริสุทธิ์เนี่ยแบบพิสูจน์เนี่ย
อืม
เฮ้ยจุ๊บแจงโดดแล้ว
นั่นน่ะคือฆ่าเสร็จแล้วก็รีบโหวตนะเอ้ยรีบ
ฮะ
ทำสัญญาณขึ้นมาเพื่อให้คนแบบแตกตื่นเนี่ย
เฮ้ยเห็นไหม
พิสูจน์ความบริสุทธิ์
เฮ้ย
ทำสัญญาณอะไรพี่แกเป็นคนแก้ยืนอยู่กับพี่โม่สองคน
เอาจริงนะ ผม ผม skip ก่อนแล้วกันผมไม่มีข้อมูลอะไร
เฮ้ยพี่โม skip จริงๆทุกคนเนี่ยน่าจะเดาไม่ถูกนะคะว่าจุ๊บแจงเป็นหรือเปล่านะเพราะว่าจุ๊บแจงนี่ ค่อนข้างแบบเนียนมากทุกคน
เอ้ยคุณสคริปต์อย่างนี้นี่ดูแปลกๆนะ
อะไรจะบอกว่าผมเข้าข้างฆาตกรเหรอมันมีอยู่คนเดียว
เฮ้ย
อืม
ไม่ใช่หรือ
อ้าวก็คุณอาจจะเป็นฆาตกรคนที่สองก็ได้ไง
ฆาตกร
อ๋อ
เขาเรียกว่า
ที่คนเดียว
ฆาตกรบริสุทธิ์
ทั้งสองคนที่สอง
ฆาตกรโลกเลียนแบบอะ
ฆาตกรบริสุทธิ์นะพี่โซกดละ skip หรือเปล่าครับ
skip ครับผมไม่รู้ว่าใครทำเพราะผมตกปลาอยู่
โอ้
นั่นเนี่ยเห็นว่าจุ๊บแจง
แจงโดนฆาตกรชัวร์นัวเนี่ย
เอาล่ะตอนนี้ดูเหมือนพี่โซจะเป็นคนสุดท้ายนะคะผมแล้วมีการ skip กันเกิดขึ้นมีคนปักจุ๊บแจงแล้วครับ
ฆาตกรสองคนน่ะโหวต
มันมีคนเดียว
ไปเร็ว
ยังไม่มีใครโดนลอยแพออกไปนะ เอาล่ะเราต้องปกป้อง ปกป้องเขา ตอนนี้มีคนทำ quest ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะแป้งว่าจุ๊บแจงเนี่ยรู้ทันว่าการที่แบบว่าแป้งเนี่ยจะปกป้องใครเนี่ยก็คือจะปกป้องเลยใช่ไหมในระหว่างที่แบบว่าเรากำลังจะทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้แป้งกำลังดูอยู่เอ้ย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  เฮ้ย แป้งปกป้องแล้วนะโอ้ไม่ทันเหรอ โอ้พลาดไปนิดเดียวอะ แค่เสี้ยววินาทีตอนนี้เราสูญเสียลูกเรือของเราไปอีกแล้วนะครับเวลา cooldown อีกประมาณสี่สิบหกวิ เอาล่ะทุกคน ทุกคนทำหน้าที่กันไปเรียบร้อยแล้วพี่ไม้เดินกลับมาพี่ไม้เดินกลับมาตามด้วยพี่กิตจุ๊บแจงเดินมาช้าที่สุดและทุกคนน่าจะรู้ว่าตอนนี้พี่โซได้หายไปแล้วนะคะมีการแบบนัวกันเกิดขึ้นนัวควันไฟนัวควันไฟแต่แป้งมองอะไรไม่เห็นเลยมีคนตายมีคนตายนัวควันไฟแล้วพี่กิตตาย
อืม
เฮ้ย
มันอยู่ เมื่อกี้ป๊อปเห็นผมป่ะ
อ่าเห็นเห็นคุณกำลังสไลด์ลงมาจากบันไดจากทางขวา
เออมัน มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเลยอะศพอะ
อื ม
เฮ้ยงั้นพี่ไม้ไม่ใช่เพราะว่าพี่ไม้อยู่
ผมผมเดินไปทาง
เอ้า
แถวแถวผม
ซ้าย
เรื่องนี้ก็เป็นแจงเหรอเมื่อกี้แจงก็เห็นพี่อยู่ในห้องนั้นแล้วแจงก็วิ่งลงมาถ้ามันอยู่ข้างบนไม่ใช่แจงแน่ๆ แจงไม่ได้ทำ
อ้าว
อ่า
แสดงว่ามันต้องมีคนฆ่าก่อนที่จะมาถึงห้องนั้น
แต่ว่ามันมีมันมีเห็ดเห็ดฟุ้งอะ
ไอ้จอมันเหยียบเห็ดฟุ้ง
ไม่ใช่หรอกแต่ว่าเราอยู่กันสามคนตรงนั้น
ไม่แต่แจงอยู่ด้วยตอนแรกอะแล้วแจงก็วิ่งลงมาข้างล่าง
จะบอกว่าศพนี้ตายนานแล้วงี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้ดมซะด้วย
แต่เพิ่งเริ่มเกมเมื่อกี้นะ
อ้าว
เฮ้ยแต่พี่กิตเมื่อกี้เขายังไปแก้ซาโบกับคุณอยู่เลย
อื
เอาไงครับป๊อป
ยากเลย
ป๊อปกระลาด
แต่เมื่อกี้
ป๊อป
พี่
ป๊อปไม่น่าป๊อปไม่น่าใช่คนจัดการเพราะว่าเขาเขาไม่ได้
ถ้า ถ้าพี่ไม่เชื่อพี่มาเดินกับแจงก็ได้แจงไม่ได้เป็นคนทำจริง
เขาเพราะว่าป๊อปอยู่ออกมาจากทางขวาแล้วก็เดินลงไปข้างล่างที่มันไม่ใช่ทางที่เจอศพ
ใช่เพราะศพมันอยู่ข้างบนตรงโหนสลิงขึ้นไปเลยใช่ไหมแถวแถว
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไอห้องห้องอะไรวะ
นั้น
มันห้องติดกับที่ป๊อปขึ้นไปเลยอ่ะพูดยาก
เมื่อกี้ตอนที่ตอนที่เราแยกกันอะแจงก็อยู่กับพี่ป๊อปในห้องแล้วแจงก็วิ่งออกมา
สองตัว อย่างไว
เอาแล้ว
แจงจุ๊บแจงต้องการความบริสุทธิ์ตลอด
แจงไม่ได้ทำพี่ป๊
เอาแล
เลยอ่ะเออ
อป
้
แจงไม่
ว
จุ๊บแจง
เฮ้ยแจงไม่ได้เป็นจริงๆพี่ป๊อปอย่ามัวเดี๋ยว
เฮ้ยเสียงสั่นและหัวเราะ
โอ้นี่เสียงสั่นเลยนะเสียงสั่น
ไอ้ฉัน
โอ้พี่ป๊อปถ้าพี่ป๊อปอยากให้คนดูอยากให้คนดูด่าพี่พี่ก็แล้วแต่
ไม่จริงอ่ะ
โอเคงั้นพี่พี่ skip โหวตแล้วกันอ่ะพี่
แจงไม่ได้
ลูกผู้ชายพี่ skip โหวตจับตาดูจุ๊บแจงไว้แล้วกัน
เฮ้ยพี่โมจะโหวตใครครับพี่โมจะโหวตใครอยากให้เกมจบเลยหรือว่ายังไงคะพี่โม
ตาดูเลยพี่มาเดินกับแจงได้เลย
อ้าวพี่ชาโม่อ่ะ
เป็นยังไง
ผมผมสงสัยป๊อปว่ะ
เอ้า มาฉีก
เอ้า
เฮ้ย
แล้วมาสงสัยอะไรผมผมก็อยู่กับพี่ไม้ผมเป็นคนกดเลยผมมาจากข้างล่าง
เอาแล้วเหตุการณ์น่าขนลุกนี้มันเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับทุกคนไม่สงสัยจุ๊บแจงเลยอย่างนั้นน่ะเหรอเอาล่ะแป้งจะต้องเดินตามจุ๊บแจงไปอย่างอย่างสมบูรณ์แบบครับตอนนี้อืมจุ๊บแจงเขาต้องแบบวางแผนเพื่อที่จะไป ไม่รู้สิแป้งว่าเขาต้องไปฝั่งเห็ดอะไม่งั้นเขาจะไม่สามารถที่จะแบบอะไรกับใครได้เลยนะคะ เอาล่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะให้พี่ป๊อปแยกไปคนเดียวนะคะเพื่อให้พี่โมเนี่ยสงสัยนะแล้วจุ๊บแจงก็เดินตามปึ๊บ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 จุ๊บแจงเดินตามไปเพื่อจะไปหาพี่ป๊อปหรือเปล่าหรือยังไงตอนนี้เริ่มมาด้วยกันนัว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 เค็มเค็มเลยตอนนี้นัวเค็ม จุ๊บแจงเดินแบบอรออซอตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนครับ ฟื ทุกคนทุกคนไปตามจุ๊บแจงหมดจุ๊บแจงพยายามฉีกหาใครสักคนหนึ่งที่ที่ ที่จะหายไปหรือเปล่าอ่าไม่เขาเลือกที่จะลงไปข้างล่างนะคะเขากลับไปที่เห็ด เห็ด เขาเลือกที่จะไปเห็ดนะ <laughs> ฉันรู้เลยว่าเขาเลือกที่จะไปเห็ดแล้วฉันจะไปทำ quest ด้วยเพราะฉันรู้ ตอนนี้พี่ป๊อปเดินมานะครับพี่ป๊อปเดินมาเพื่อทำ quest นะครับผมแป้งต้องปกป้องพี่ป๊อปแต่ว่าต้องรอก่อน ปกป้องพี่ป๊อปแล้วรอ ปึ๊บ อาฮ่า อาฮ่าฉันปกป้องแฟนของฉันได้สำเร็จแฟนของฉันแฟนของฉันจะต้องรอดแฟนของฉันจะต้องรอดพี่ม็อบลุยพี่ม็อบหนีไปพี่ม็อบกดปุ่มพี่ม็อบกดปุ่ม แฟนฉัน ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย สวยแล้วสวยแล้วพี่โบอย่าพี่โบอย่ามา
นั่นไง
ไม่ ไม่ฉันปกป้องแฟนฉันในตัวสำเร็จแต่แฟนฉันมันเดินไปไม่ถึง กดผิดอ่ะ กดผิดกดผิดไอ้บ้า คุยกันมากมายฉันจะจัดการพวกนายด้วยลิ้นหินของจะเอ๊ะ
เอ๊ะ
เพื่อน
อะไรเลย
ฮะ
ทำไมฉันฉันมาอยู่บนเกาะอ๋อเพราะฉันเป็นเทพเจ้าแห่งลิ้นหินยังไงล่ะ
ตรงนี้จุดเกิด
ตาย
อ้าว